วันนี้เป็นไงบ้างคะที่มาเปิดตัวเป็นพรีเซนเตอร์ของโออิชิ
ก็
อ่ะ
อ่ะ
อ่ะอ่ะ
อ่ะใครก่อน
อ่ะ
พี่วิน
เอาไป
พี่ก่อน
ก่อนก็ได้ค่ะ
อ่ะเอาผมก่อน
<laughs>
เดี๋ยวจะพี่ก่อนเอาผมก่อนโอเคโอเคนะครับผมก็ดีใจครับแล้วก็คือภูมิใจมากๆเพราะว่าจริงๆโออิชิเป็นแบรนด์ที่เราดื่มมาตั้งแต่เด็กแล้วครับเราเห็นตั้งแต่เด็กเราไปไหนเราก็ซื้อโออิชิก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับก็วันนี้เป็นมีโอกาสได้มาเป็นพรีเซนเตอร์คู่กับพี่ไบร์ทด้วยก็ดีใจมากๆครับ
อ่ <laughs> ครับ อืม ครับ อืม ครับ ครับ เช่นกันครับก็ดื่มตั้งแต่เด็กเหมือนกันครับ คือเราได้เหมือนคิดถึงชาเขียวแล้วคิดถึงโออิชิอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆเราได้เห็นแบบพี่ๆในวงการพี่ๆที่เป็นนักร้องนักแสดงเป็นพรีเซนเตอร์กัน
ครับ
หลายท่านวันนี้เราก็ได้มาทำงานกับครอบครัวโออิชิแล้วก็เป็นเกียรติและดีใจมากๆครับ
ปกติดื่มโออิชิกันอยู่แล้วไหมคะ
โหดื่มครับดื่ม
ดื่มครับ
แต่จริงๆผมเนี่ยรั้วองุ่นเคียวโฮผมก็เคยดื่มอยู่แล้วแล้วจริงๆพวกที่มันเป็นแบบชาเขียวปกติที่ไม่ได้ผสมวุ้นมะพร้าวก็ดื่มอยู่แล้วครับ
ค่ะ
ใช่
พี่วินล่ะคะดื่มรสไหนเป็นพิเศษคะชอบรสไหนเป็นพิเศษคะ
เช่นกันครับ อะไรนะครับ ผมชอบ
อันนี้ต้องเป็นรสส้ม
ใช่ต้องรสส้มแน่นอนครับเพราะว่าเสื้อผมก็สีส้มครับผม
<laughs>
<laughs> โอเคพี่ไปล่ะคะ
ครับครับครับก็ต้องเป็นองุ่นเคียวโฮแน่นอนครับพลัสซีครับผม
ครับ
ได้ค่ะงั้นฝากแฟนๆนิดนึงค่ะเผื่อไปซื้อทานตามค่ะ
ครับผมตอนนี้ก็มีวางขายกำลังจะมีวางขายแล้วนะครับ
ใช่ครับวางขายแล้ว
นอกจากจะได้ความอร่อยแล้วเรายังมีวิตามินซีพลัสมาถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะก็คือชาเนี่ยมีสารต้านอนุมูลอิสระอยู่แล้วและยังได้วิตามินซีมาช่วยให้เราเนี่ยร่างกายแข็งแรงขึ้นก็ฝากด้วยครับไม่ได้อร่อยอย่างเดียวแต่สุขภาพดีด้วยครับ
ครับผม ครับก็ฝากด้วยของผมจริงๆเป็นรสใหม่ด้วยครับเป็นรสส้มครับก็วิตามินซีสูง
อืมครับ
สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับและนอกจากนั้นเขายังเป็นสูตรน้ำตาลน้อยหวานน้อยสำหรับคนที่รักษาสุขภาพก็สามารถดื่มได้เหมือนกันครับ
อ่า อ่า ใช่ครับ อ่า ใครที่ชอบทานไม่หวานมากก็แนะนำรสส้มเลยครับผมก็ชอบรสส้มเหมือนกัน
ใช่
ได้ค่ะโอเคถามถึงแผนปีใหม่ค่ะสองคนมีแผนไปไหนบ้างเอ่ย
ครับ ตอนนี้มี plan จะไปเอ่อไอคอนสยามครับผม
<laughs> ขายเลยเหรอ
ครับผมตอนนี้มี plan จะไปไอคอนสยามอยู่ครับแต่ว่ายังยังไม่มี plan อื่นครับ
ครับเช่นกันครับไอคอนสยามนะครับเจอพวก
อืมไม่
ไปเจอกันได้ครับ
เราได้ครับผม
เอาจริงๆอยากเที่ยวหรือว่าอะไรยังไงบ้างไหมคะ
จริงๆปีนี้อยากทำงานครับเที่ยวมาทุกปีแล้วครับปีนี้อยากทำงานปีใหม่มากเลยครับ
พี่วินล่ะคะ
ครับก็จะเป็นครั้งแรกเลยครับที่ได้ทำงานในช่วงปีใหม่ปกติที่ผ่านมาคือไปเที่ยวครอบครัวตลอดครับผม
อ่า อ่า ครับ
อ๋อไม่ไม่กลัวครอบครัวน้อยใจเหรอคะแบบว่าทำงาน
โอ้ยครอบครัว
จริงเดี๋ยวหาเวลาดูครับ
ครับ
ผมอะก็อยากไปด้วยนะแต่ว่าเดี๋ยวหาเวลาดูครับ
ครับ
อืมจะมีไปทำบุญอะไรกันพิเศษไหมคะ
มีครับเดี๋ยวผมมีเหมือนกันครับเดี๋ยวเดี๋ยวแจ้งให้ทราบ
อืมอันนี้เป็น meeting เหรอคะหรือว่า
อ๋อทำเองครับทำเอง
อ๋อหมายถึงทำเป็นครอบครัวอืมพี่พี่ไบร์ทล่ะคะ
ใช่
ครับเช่นกันครับคือช่วงช่วงปีใหม่เป็นช่วงใกล้ใกล้วันเกิดผมพอดีครับก็จะเดี๋ยวน่าจะมีได้ไปทำบุญวันเกิดกับครอบครัวอยู่แล้วครับ
อืมอย่างปีใหม่จะมีของขวัญอะไรให้กันไหมคะเพราะปีหน้ายังร่วมงานกันอยู่เลย
เออปีใหม่ไม่ซีเรียสครับแต่วันเกิดต้องต้องมี
ยาว
อะไรนะครับ
ๆเอ้ย
<laughs>
จริงๆก็อยากซื้อให้แต่ว่าพี่เขามีหมดทุกอย่างแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขาดขาดเยอะเลยยังมีอีกหลายอย่างที่พี่ยังต้องการได้อยู่
โอ้โห เออ
ซื้อได้ต้องการอีกหลายอย่าง
ยังได้เหรอ โอเค
แสดงว่ารอของขวัญจากพี่วินเหรอคะ
ได้หลายอย่าง รอจากทุกคนเลยนะครับ
อ๋อ
เออ
<laughs> แล้วพี่วินล่ะคะมีเตรียมอะไรเป็นพิเศษให้ไหม
จริง ๆ ก็มีแอบ แอบปรึกษาไว้บ้าง แต่ยังไม่บอก
อ่า
บอกไปเดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์ครับผม
อีกตั้งอีกตั้งเกือบเดือน
ใช่ใช่ครับ
ครับ
แล้วจริงๆจะมีอะไรให้ตัวเองไหมคะสำหรับพี่ไบร์ทอยากได้อะไรไหม
ผมยังไม่ได้คิดเลยครับเออไม่ได้คิดเลยอ่ะเดี๋ยวจะลองไปคิดดูครับว่าจะซื้ออะไรให้ตัวเองดีครับ
อืมอย่างหลายๆคนจะมี meeting ช่วงวันเกิดพี่ไบร์ทมองไว้ไหม
อืม ตอนนี้จริงๆผมยังเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมีมีนัดที่เรานัดกันเจอกันแต่ไม่ได้เป็น meeting ครับแต่เป็นผมจะไลฟ์
ค่ะ
ไอ จี คือนัดกันไว้ตั้งแต่ช่วงเมษาแล้วว่าเดี๋ยววันเกิดสัญญาว่าจะมาไลฟ์ ไอ จี ก็เชิญชวนครับมาเจอกันในไลฟ์ ไอ จี ของผมได้ครับวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาครับ
แปดเดือนเลยนะ แปดเดือนเลยนะคะที่นัดไว้
ครับ ผมตั้งใจไว้แล้วครับว่าชีวิตนี้ผมจะไลฟ์ ไอ จี ปีละครั้งครับวันเกิดครับผม
ครับผม
เรื่องนั้นเลย
ใช่
ได้ค่ะถามถึงละครบ้างค่ะ เอฟ โฟร์ ไปถึงไหนแล้ว
ครับ
ฟิตหุ่นไปถึงไหน
อะไรนะครับ
เอฟโฟร์ ไปถึงไหนแล้ว
แล้วฟิตหุ่น
อ๋อ เอฟ โฟร์ เอฟ โฟร์ จริง ๆ เราก็จะเริ่มเปิดกล้องกันแล้วเนาะแล้วก็
ครับเร็วๆนี้ใกล้แล้วครับ
ใกล้ ใกล้แล้วครับ ก็จริง ๆ ก็เดี๋ยวมี มีตัว เขาเรียกว่าอะไรนะที่
อ่าวันที่วันที่สามนี้เดี๋ยวจะมีเป็นเอ่อ
อา
mock up teaser ที่จะเปิดให้ดูกันในงานเปิดตัวของซีรีส์ครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสามธันวาคมครับได้ดู
ใช่
teaser กันแน่นอนครับ
ครับ
ตื่นเต้นขนาดไหนคะหลายๆคนจับตารอเลยอุ้ยขนาดนั้นเลยเห
สั่นไปหมดเลย
ตื่นเต้นเหรอครับ?
รอ
<laughs> ตื่นเต้นมากครับก็เป็นเป็นงานที่พวกเราสองคนไม่ใช่พวกเราสองคนทุกทุกคนเลยครับตั้งใจมากแบบมากเป็นพิเศษด้วย
ครับ อืม
ทุกทั้งน้องๆทั้งน้องดิวน้องดิวนานิแล้วก็น้องตูก็ทุกคนทำการบ้านกันหนักมากทุกคนมีเรียนอะไรกันเพิ่มเติมหลายอย่างเลยก็อยากจะให้เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ
ครับ
อืมพี่วินล่ะคะเป็นไงบ้าง
ครับผม ตื่นเต้นเหมือนเดิมเลยครับ เป็นเรื่องที่ สอง ในชีวิตก็ แล้วก็เป็น project ที่ใหญ่มาก ๆ อีก project หนึ่งเลยเพราะว่าเขาแบบว่ามีชื่อเสียงมาก่อนหน้านี้อีกแล้วครับ
ใช่ครับ อืม
ก็ตื่นเต้นครับ พยายามพัฒนาฝึกฝนต่าง ๆ ที่ทำได้ครับ
อย่างตอนนี้คนก็ยังฮือฮากับรูปฟิตกล้ามอยู่นะคะ
ครับผม ก็
<laughs>
ฟิตต่อไปครับ เพราะว่ายังไม่ได้
<laughs>
ยังไม่ได้ดีขนาดนั้นครับผม ก็อยาก อยากฟิต ฟิตครับผม
โหต้องไปถึงขนาดไหนคะกล้ามฟูเลยเหรอ
อืม จริง ๆ ก็ไม่ ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ
อ่า
แต่ว่าคือมันติดตรงที่ผมชอบกินไง
อืม
คือเล่นมาเสร็จปุ๊บ เฮ้ย เอาไงดี เอาไงกินดีกว่าอ่ากินแล้วก็เอาพักไป
อ่า ก็เลยกลายเป็นบั๊กไป
แล้วกลับไปเล่นใหม่แล้วก็เป็นอย่างเงี้ยอยู่
เออ ครับ
ก็พยายามแบบว่าต้องลดกินให้น้อย
อืม ครับ
ๆ ครับ
อืมพี่ใบด้วยไหมคะ
ของผมตรงข้ามมันครับของผมจะเป็นเล่นเล่นพยายามกินอยู่สักพักขี้เกียจกินก็ผอมไปแล้ว
อืม
แล้วก็ต้องมาตั้งใจกิน
<laughs> จริงเหรอ
ใช่จะสวนทางกัน
ใหม่อะไรเงี้ยเป็นสวนทางกันครับผมจะเป็นแบบน้ำหนักลงง่าย
อืม ครับอืม
อืมเห็นรูปคนหวีดกล้ามอกพี่วินล่าสุด
อะไรนะครับ
คนอกที่
อ๋อ ครับก็
เป็นไงบ้างคะ
ก่อนขึ้นเวทีก็มีแอบปั๊มนิดหนึ่งให้มัน
ไม่แอบอะลงไอจีเลย
เอ่ออ๋อ <laughs> ครับผม ใช่ ก็ ก็ ก็ใหญ่ขึ้นนะ ใหญ่ขึ้นมานิดหนึ่งแล้วครับผม ก็เดี๋ยวเล่นไปเรื่อย
เขินไหมคะเวลาแฟนๆจับตามองหุ่นของเราสองคน
ๆ ก็ถ้า <chuckles> ถ้ามันดีก็ ก็โอเคครับ แต่ว่าถ้าเกิดมันมีอ้วนไป
อืม
หรือว่าผอมไป อะไรเงี้ย บางทีเราก็ต้องแบบ
อ๋อ ถ้ามีของดีก็โชว์ได้
มาดู ใช่ มีของดีก็พอ
อ่าถ้าช่วงไหนไม่ค่อยดีก็จะเขินๆหน่อย
ก็ ก็จะเขินหน่อย
ครับผม
อืมแต่ก็รอดูเรื่อยๆเนาะจะได้เห็นเรื่อยๆ
ครับ ขอบคุณมากครับ <chuckles>
<laughs> ได้ค่ะงั้นฝากละครผลงานเรานิดนึงค่ะ
ได้ครับก็นี่แหละครับฝากด้วยครับ
ครับผม
เอฟ โฟร์ Thailand ครับเดี๋ยวกำลังใกล้จะถ่ายทำแล้วยังไงก็ติดตามความเคลื่อนไหวของพวกเราได้เดี๋ยวจะพยายามอัพให้ดูกันเรื่อยๆครับ
ครับผม แล้วก็ฝากด้วยนะครับ โออิชิ พลัส ซี นะครับผม เป็นรสองุ่นเคียวโฮนะครับแล้วก็รสส้มของวินนะครับ
ครับ
เป็นรสใหม่นะครับฝากด้วยนะครับ
ครับผม
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ